มาเบิ่งกบพี่น้อง เห็นพี่ สลอนอยู่หน้าประตูนี่ เห็นแล้วตัวนึงนี่ พูดนะ เบิ่งที่ละพี่น้อง นี่ โอ้ฟังเสียงที่ละ ฟังเสียงที่ละ เดี๋ยวไปให้เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับค่อยๆย่องครับ เพราะว่า กบมันไม่ชอบเสียงดัง นี่ครับ หาไต่กบยังขึ้นครับพี่น้อง โอ้โหมึงที่ละ ฟังเสียงกับฟังเสียง ดูครับดูครับ มาดูครับ โอ้โหดูครับ ดูมันเต้นครับ ไม่ดูตามาตาเรือเลยครับ เนี่ย นี่ครับ มาจอบบอกกบยังขึ้นครับพี่น้องฟังเสียงครับ นี่ครับบ่แปลกใจว่าเป็นยังกบคือว่า โอ้โหเดี๋ยว อย่าเพิ่งเดี๋ยวดูทางนี้ก่อน โอ้โห เดี๋ยวไปทางนี้ นี่ครับ กบมันหากินยังขึ้นครับพี่น้อง นี่เบิ่งที่นะครับพี่นี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ฮะ มันออกหากินกลางคืนครับ เดี๋ยวพาไปดูอีก โอ้ยนู่นครับนู่น เยอะเลยเยอะเลย โอ้ นี่ครับนี่ครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห พอดีไม่ได้เปิดไฟครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเปิดไฟดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนครับ โอเคครับ เสียบไฟตรงนี้ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวนะเอาใหม่ นี่ครับ เปิดไฟแล้วครับเราเข้าไปดูอีกรอบนึงครับ ไขเบิ้งอีกรอบนึงครับ เมื่อสักครู่ไม่ได้เปิดไฟครับอาจจะเปิดไปนิดนึง เนี่ยเปิดไฟแล้ว ที่ว่าเปิดว่าเป็นยังนะครับเพราะว่าช่วงนี้แมลงมาหน่อยครับ มันหนาว ก็เลยปิดไว้ครับแต่ก็พอมีอยู่ครับ ปกติก็เปิดไฟแบบประมาณนี้ครับกบมันก็จะมาตอมแมลง เนี่ยก็พอมีอยู่ครับเพิ่งเปิดปุ๊บก็มาเลยครับแมลง ก็เป็นอาหารของกบครับ เลี้ยงแบบ ลดต้นทุน เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เนี่ยหลอดไฟก็วางกับพื้นสิครับ เพราะว่า แมลงมาตอมหลอดไฟ อยู่สูงหลายมัน กบกินบ่ถึงครับ นี่คือคิดเองนะคิดเอง นี่ครับ ไปแล้ว เมื่อสักครู่มันตื่นครับ ลงน้ำหมดแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งส้นหุ่นครับไฟโซลาร์เซลล์ เปิดปิดเองโดยอัตโนมัติ นี่ครับ นี่ครับ กบมันจะกินแมลงพวกจิ้งหรีดที่มันฮ้องฮะนี่ฮะเห็นกบบ่ครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ มันก็กบประมาณนี้ครับนี่แมลงครับนี่แมลง เห็นบ่แมลงครับนี่ แมงเม่าก็มี ตัวนี้บ่ย้านคนครับนี่ ย้านอยู่ครับ เนี่ยจิ้งหรีดหลายครับ ฟังเสียงครับ นั่นแหละเป็นอาหารของกบ มาเบิ่งกันนี่ครับ ไปเบิ่งไฟโซลาร์เซลล์ตรงโน้น นี่ครับ เปิดไฟโซลาร์เซลล์ไว้ บ่ได้เปิดปิดอัตโนมัติครับ นี่ครับกบครับนี่ ก็คือเอาฟาง มาหย่อนไว้นะมันก็อยู่ คือธรรมชาติของสัตว์นี่แมลงนี่มันสินี่เบิ่งติล่ะครับ มันสิมาตอมฟาง มันมาตอมดอกมาอิหยังนี่แหละเกี่ยวกับหนอนเกี่ยวกับพวก ฟางแช่น้ำมันให้มันเน่าอะฮะ แล้วก็เป็น พวกเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะพวกไรดงไรแดงอิหยังหมู่นี่ล่ะ ฟังเสียงมันติล่ะครับมันไป นี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ นี่ครับ ฟังเสียงครับ นี่คือไฟโซลาร์เซลล์ นี่ครับก็หมุนไป เอาทิศทาง ก็เลยหันเข้าไปทางป่าเขาพุ่นละ โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ กบตัวนี้มันมาถ่ากินจิ้งหรีด นี่มันถ่าปากหูแล้วครับนะเห็นบ่จิ้งหรีดอยู่ ในหูครับ กบตัวนี้ มันมาถ่ากินเด้อครับนี่ จิ้งหรีดมันเข้าในหูเดี๋ยวพาเบิ่งครับนั่น ไปแล้ว นี่ครับจิ้งหรีดครับนี่ เห็นบ่ครับว่างั้น นี่จิ้งหรีดอยู่นี่ว่างั้น คือกบตัวนี้มันจะมาถ่ากินจิ้งหรีด ก็คือมาดักอยู่หน้าหูฮะ หน้ารูหน้าหูหน้ารูเหรอครับ มันมาถ่ากินจิ้งหรีด นี่แหละครับธรรมชาติของกบครับมันก็ต้องเอาตัวรอด ธรรมชาติของมันครับเราก็เสริมมันแน่ มันหากินเองแน่ เห็นไหมพี่ครับ นี่ หลายครับ แต่บ่สามารถจับมันได้นะตอนนี้โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เลี้ยงกบกึ่งธรรมชาติ นะครับแมลงก็พอมีอยู่ครับ พอได้มีให้ปูให้ปลาให้กบกินอยู่ นี่ครับกบมันก็พอได้กินพอได้แก้ขัดได้อยู่ครับ นี่ครับ บางทีล่ะเขาในหู นี่ครับ มันจะพยายามออก นี่ ฟังเสียงครับ คุณ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ โอ้นี่ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ก็บ่ถือว่าจ่อยก็บ่ถือว่าอ้วนครับกำลังดีครับ อ้วนหลายบ่ดีครับเดี๋ยวเป็นเบาหวาน นี่ฮะ มันก็หากินแมลงมีทางประตูทางออกครับ มันก็สิ นี่ฮะ นี่ครับ กบประมาณ2 เดือนครับตัวนี้ ประมาณ2 เดือน เดี๋ยวลองจับมันก็น่ามันขบทันบ่ โอ้มือบ่ว่างพี่น้องมือหนึ่งถือไฟมือหนึ่งถือกล่อง นี่ครับมันก็กินมาลูก เบิ่งได้ชัดครับ กบหน้า เดี๋ยว ลองเสี่ยงจับดูสิ แต่ก็จับได้ก็หรอกครับบ่มีปัญหาดอกจับได้ก็แต่บ่ต้องจับมันเนาะ บ่ต้องจับมันดอกปล่อยไปซะ จับวันไหนก็ได้ นี่ครับ มันก็จ่อยอยู่ครับถือว่าจ่อยอยู่เด้อนี่ มัน โอเคครับก็บ่เป็นหยังดอกก็ให้อาหารอยู่ดอก ก็บ่ถือว่าใจไม้สารกรรมไม่ให้สารก็ไม่ใช่ ก็ให้อยู่ครับแต่ว่าก็ เป็นการเรียนรู้นำมันแหละแต่ว่าให้จะเป็นจั่งใดให้จะเป็นจั่งใดนี่ครับตัวนึงครับนี่ นี่ครับ นี่ตัวนึง ก็ประมาณเดียวกันนะครับ ประมาณเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่ออีกบ่อหนึ่งครับบ่อที่แบบว่าบ่ให้อาหารเลยนะครับตัวนี้ก็ให้อยู่ ไปเบิ่งบ่อธรรมชาติครับแต่บ่ให้เลยนะครับสักครู่ครับนี่บ่อนี่ครับ หลังจากเอามาปล่อยแล้วบ่ได้ให้อาหารเลยนะครับนี่ ธรรมชาติล้วนๆมาเบิ่งครับ ฟังเสียงครับ นี่เบิ่งที่ครับนี่ คุณ คุณ โอ้อ้วนครับอ้วนอ้วนอ้วน พอแมลงหลายอยู่นี่จิ้งหรีดหลาย เพราะว่าบ่ได้ในคอก เบิ้งนี่ครับ เบิ้งหน้า ใช่ละ โอ้ยอ้วนครับอ้วน นี่ครับ ถือว่าอ้วนอยู่ครับนี่อ้วนอยู่ อันนี้คืออ้วนโอ้คนก็อ้วนครับ คนก็อ้วน นี่ก็อ้วน นี่ครับ จะเปิดไฟโซลาร์เซลล์มัน เสียงอะไรร้อง เสียงอะไรร้อง นี่มีแมลงอยู่ด้วยครับนี่ผมพาใส่สปอตไลท์ เสียงอะไรร้อง ต้องมีอะไรกินแน่ๆ อุ้ยพี่น้องพี่น้อง มาเบิ้งมาเบิ้งนี่ครับมาเบิ้งนี่ครับพี่น้องพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งนี่ โอ้นี่ มันกินกันครับ มันกินกัน เบิ้งที่ล่ะ โอ้โห โอ้ยพี่น้องพ่อน่ะ กบเถาเบิ้งกบเถา โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ดูมันครับ ผมนึกว่ามันปลอดภัยจะไม่กินกันแล้วนะ เบิ้งที่ล่ะครับ เบิ้งที่ล่ะครับกบเถาเลยนะ เคยมาพี่น้อง ตัวละโลได้นะเกือบโล สงสัยต้องจัดการแล้วแหละวันนี้ เอาไงดีครับพี่น้อง โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หาวิธีจับกบตัวนี้ก่อน เดี๋ยว ผมไปขอ เปลวไฟก่อนดีกว่ามั้ง เอาไงดีวะ มาดูครับ ดูกันเรื่อยๆนี่แหละไม่หยุดแล้วล่ะ ดูเดี๋ยวมันจะกินยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่นี่ที่ฟาร์มชาลีคอมฟาร์ม ช่อง YouTube อีสานบ้านทุ่ง Channel ตอนนี้มันตามัวไม่เห็นเราหรอก เพราะว่ามันเป็นกลางคืน นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนี่แป๊บนึง ขออนุญาตซูม นี่ครับ เบิ้งครับพี่น้องจะชัดๆกบเฒ่า อันนี้กบกินกัน นี่ครับกบเฒ่าครับพี่น้อง แสดงกบได้ไปกาเลยนะครับนี่ บ่ต่ำกว่าโลเด้อครับ ขอบอกบ่ต่ำกว่าโล คุณครับ เบิ่งที่ล่ะครับ เบิ่งที่ครับเป็นโคกก็มี อันนี้อยู่สวนนะครับนี่ เป็นสวน อาคารบรรทุงอยู่พุ่น อันนี้ นี่ครับหอดูดาวอยู่นี่ นี่ครับ ผมบ่แปลกใจว่ากบมันหายไปไส เพราะว่ามีกบเฒ่ากินมันเอง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าธรรมชาติของกบเนาะ มันก็กินกันบ้างมันธรรมดาเรื่องของมัน ในเมื่อเราบ่เลี้ยงมันบ่ให้อาหารมัน เพื่อความอยู่รอดของมัน ณ ตอนนี้ ผมสิซอยดีบ่ ถ้าบ่ซอยก็ถือว่าเป็นใจไม้ไส้ระกำเกินไปเนาะ เอาเป็นว่า โอ้ พุ่นนะพี่น้องบ่แน่หน่อยเด้อนี่ ฟังเสียงมันติล่ะ เอาจั่งใดเนาะ ซอยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นคนอื่นเดือดร้อน เห็นสัตว์เดือดร้อน เราก็ต้องซอยเหลือกัน ถ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเห็นเราก็ต้องจัดการเนาะครับเนาะ เป็นว่าผมขออนุญาต เดี๋ยวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอวางไฟก่อนเด้อครับ เปิดแฟลชกล้องแล้ว นี่ฮะ ขออนุญาตตะครุบก่อนเด้อครับ ขออนุญาตตะครุบมันก่อน เพื่อแยกไม่ให้มัน นี่ครับ ผมปล่อยเด้อครับ ผมปล่อยเด้อครับ ไปแล้วครับ มีบาดแผลเล็กน้อย นี่ครับ นี่ครับ กบนาครับ นี่ครับ ผมเนี่ย สงสัยตัวนี้ นี่ครับ กบนี่ถือว่าใหญ่แล้ว ไปเบิ่งตัวนี้เด้อบัดครับนี่ เอาปล่อย ปล่อยลงบ่อคุณครับ เดี๋ยวมากินกัน นี่ พี่น้อง ผมสิจับตัวนี้เบิ่งเด้อครับนี่ สิจับตัวนี้เบิ่งครับ ว่าใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวออกไปใกล้ๆ คิดว่าไม่น่าพลาด นี่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่า กบตัวนี้ จะได้จักขีดนะครับ นี่ครับ กบนาหัวเขียว ลูกพันธุ์ผสมครับ ผสมบูฟ็อก โอ้ เบิ่งติพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิได้จักโลนะครับ อ่ะ สักครู่ครับ มาลุ้นกันครับ นี่ครับ กบเด้อครับ นี่ตัวเดียวครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าสิจักขีดนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ปึ๊บ โอ้ ครึ่งโลพอดีพี่น้อง ครึ่งโลพอดี เบิ่งติล่ะ ตัวเดียวเลยดิ ตัวมันจะชัดๆ เลยนี่ นี่ครับ ตัวเดียว แข็งๆ ครึ่งโล โอ้โห สุดยอดโคตรกบพี่น้อง นี่ เลี้ยงแบบธรรมชาติ อันนี้บ่ได้ให้อาหารนะครับผมบ่เห็นจักเทื่อเลยตัวนี้ พอดีปล่อยอยู่บ่อพุ่นบ่อที่ปล่อยบ่อแบบขึ้นมาจั่งใดบ่ออิสระฮะ บ่อที่ไม่ได้กักกันบริเวณ อ้วนก็เลี้ยงพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวไปขอไป เอาอุปกรณ์ใส่ก่อนโอเคครับ กับประมาณนี้ครับสำหรับ กบเขา เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคครับ ค่ำคืนนี้ก็ บ่ผิดหวังพี่น้องเบิ่งที่หลังมือคน ตัวละครึ่งโล นี่ครับกบนาหัวเขียว อันนี้เป็นกบที่แบบเป็นกบเหลือตั้งปีที่แล้วเหรอฮะ กบปีนี้เป็นไปบ่ได้แน่นอน เพราะปีกายก็ลงอยู่ครับแต่ลงแบบปล่อยธรรมชาติเลย นี่ครับอันนี้คือแม่พันธุ์ครับปีหน้า นี่ครับบ่อนี่อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวปล่อยก่อน โอ้ย นี่ครับนี่กบด้วยครับนี่ อยู่หน้าบ้านครับนี่ กบก็ไหลกันครับอยู่นี่ ก็คือบริขังบริเวณฮะนี่สามารถ ปฏิสระครับ แต่ว่าอยู่นี่มันมีไฟโซลาร์เซลล์ มันมีแมลงตลอด มันเลยไงครับมันอยู่นี่แหละ ผมจับได้อยู่โซนบนสักครู่เนี่ยจับได้อยู่หัน นี่ครับ แมลงมากกบก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องกบก็อยู่นี่แหละอยู่หน้าบ้านนี่แหละ มันก็มากินแมลงอยู่นี่แหละปกติอ่ะ เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์ เนี่ยง่ายๆพี่น้องเลี้ยงกบ นี่ครับแมลง เดี๋ยวจับไปก่อนครับเดี๋ยวจะเห็นเป็นคอกให้มันเพราะว่า อาจจะเป็นบริเวณของมันนะฮะ สำหรับพ่อแม่พันธุ์ต้องแยกต่างหากครับ อาจจะไว้บ่อนี่แหละครับเดี๋ยวมืออื่นจะเฮ็ดกันคอก ให้มันที่หนึ่ง โอเคครับ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีครับพี่น้อง ฝากติดตามด้วยครับอีสานบ้านทุ่ง Channel แล้วก็ ชาลีคอมฟาร์ม ก็คือสถานที่หมองนี้แหละฮะชาลีคอมฟาร์ม เป็นฟาร์มกบนะฮะชาลีคอมฟาร์ม ฝากได้ด้วยครับ นอนหลับฝันดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ